ไปครับ ไปครับ อ่ะวิวครับผมพูดถึงเกมวันนี้นิดนึงครับเป็นไงบ้างอย่างตึงเลย
ครับก็อย่างที่รู้ๆกันว่าก่อนมาเรา ไม่ได้มีสภาพร่างกายที่เต็ม 100% ก็ทำให้วันนี้รูปแบบเกมของเราไม่สามารถที่จะ ควบคุมเกมได้บวกกับวันนี้คู่ต่อสู้เขา วางแผนมาดีก็เลยทำให้วันนี้รูปแบบเกมมันค่อนข้างอึดอัด
อืม เกี่ยวไหมครับว่าปกติเนี่ยคือเราเด่นเรื่องเกมรับวันนี้คู่แข่งมาเกมรับเหมือนกันทำให้เราต้องเปลี่ยนแผนแล้วก็อาจจะแบบติดขัดบ้างเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็แน่นอนอยู่นะครับเมื่อเราเล่นสไตล์ที่เราไม่ได้ถนัดมันก็ มีความเป็นไปได้สูงที่เราจะ เสียง่ายหรือว่าเปิดช่องให้คู่แข่งเนี่ยโต้กลับใช่ไหมฮะแต่ว่า ก็จะพยายามเรียนรู้เพราะว่า ถ้าจะเป็นระดับโลกจริงๆเกมบุกเราต้อง ให้เด็ดขาดมากกว่านี้ครับ
พูดถึงอาการเจ็บหลังนิดนึงครับเป็นไงบ้างครับตอนนี้
ก็ตึงๆครับเพราะว่า มันเกมมันค่อนข้างยาวเหมือนกับรอบชิงนะครับ ก็มีการตึงหลังนิดนึงแต่ว่าก็ ไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไรก็แค่ขอเวลาพักเบรกเพิ่มนะครับ
อืมพูดถึงรอบหน้าครับเจอกับลีจี
ลีซีเจีย
ของมาเลเซียเป็นไงบ้างครับสถิติเรา3-3ตอนนี้
ครับก็แน่นอนอยู่แล้วครับเล่นกับเขาก็ไม่มีคำว่าง่ายแล้วก็บวกกับ สภาพร่างกาย เกมบุกเกมรับของเขาเนี่ยก็ถือว่า สมบูรณ์แบบก็พรุ่งนี้ก็อยู่ที่ว่า ใครจะวางรูปแบบเกมได้ดีกว่ากันแล้วก็ใครที่จะเสียง่ายมากกว่ากัน
มือขวาครับแผลครับเป็นไงบ้างครับตอนนี้
ก็ปกติฮะ เป็นทุกแมตช์ก็ถ้าไม่เป็นก็ไม่ใช่ผมฮะ
โอเคครับผมพูดถึงแฟนๆนิดนึงครับอยากให้เชียร์ตามเชียร์เรานิดนึงครับเกมที่2ครับเจอกับมาเลเซีย
ครับก็ฝากแฟนๆชาวไทยนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ นักกีฬาไทยหลายๆคนหลากหลายชนิดนะฮะก็เป็นกำลังใจให้พวกเขาครับ กำลังใจของพวกคุณเนี่ยก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จของพวกเขาครับ
โอเค